มันเป็นความเคยชินนะคะเราใส่มาตลอดก็ยังยังยังไม่กล้าถอดออก ถ้าถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวมากขนาดนั้น แต่มันเป็นความเคยชินมากกว่าที่เราใส่เป็นประจำทุกวันก็เลยยังใส่อยู่ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างด้านนอกอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าลมมันโฟลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถอดออก บางทีมันก็อึดอัดอึดอัดอะค่ะ ใส่นานๆ
ครับตอนนี้บริษัทซีทรานเฟอร์รี่ของเรานะครับในด้านการจัดการของเรือเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเรามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยช่วงโควิดตอนนี้ก็ผ่อนคลายลงไปเยอะ จะไม่มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับก็แต่ถ้าผู้โดยสารทุกท่านที่ยังต้องการรักษาสุขภาพอนามัยของตัวเองก็สามารถใส่แมสได้บนเรือนะครับอันนี้ก็ยังปฏิบัติตัวได้ตามปกตินะครับในบนเรือของเราทุกลำตอนนี้นะครับยังรักษามาตรการในเรื่องของความสะอาดเหมือนเดิมนะครับจุดบริการเจลแอลกอฮอล์นะครับสบู่ล้างมือในห้องน้ำ ทุกครั้งที่เรือจอดนะครับแม่บ้านของเรือนะครับพนักงานจะเข้าไปทำความสะอาดตามจุดสัมผัสต่างๆเหมือนเดิมครับตอนนี้นะครับ คนไทยก็จะเที่ยวในลักษณะที่เป็นช่วงวันหยุดยาวมากกว่าส่วนสำหรับชาวต่างชาติตอนนี้มากันเรื่อยๆครับมากันเรื่อยๆเราจะสังเกตได้ว่านักท่องเที่ยวอินเดียเริ่มออกจากสมุยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เข้ามากันเรื่อยเลยนะครับตอนนี้เริ่มออกแต่ก็จะมีรัสเซียเข้ามาบ้างแล้ว ทุกเที่ยวเรือจะมีชาวต่างชาติเข้ามานะครับ
แจ้งว่ายอด Booking นะคะในภาพรวมเนี่ยค่ะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นมากค่ะอัตราเข้าพักเฉลี่ยนะคะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถ้าถัวถัวกันเลยนะคะก็น่าจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสามพื้นที่ค่ะผู้ประกอบการนะคะเตรียมการมานานแล้วค่ะสำหรับความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าคาด ผู้ประกอบการได้วางแผนว่า ในแต่ละระยะต่างๆนะคะว่าจะต้องเตรียมการในเรื่องของด้านการสาธารณสุขนะคะพนักงานเองนะคะว่าต้องมีความระมัดระวังอย่างไรนะคะแล้วก็จัดเตรียมสถานที่สำหรับนักท่องเที่ยวอย่างไรค่ะ